มีพี่น้อง FC บอกว่าทอดปีกบนแล้วเก็บแป้งมันไม่ขึ้นใช่ไหม เดี๋ยวดูวิธีคลุกแป้งนะครับผมวันนี้ผมจะอธิบายวิธีคลุกแป้งนะครับ ข้อสำคัญอย่างที่ผมบอกไปในทุกคลิปนะครับแป้งมันต้องเยอะ ต้องท่วมๆไก่นะครับแป้ง เราจะใช้แป้งเยอะหน่อยนะครับ นี่ แป้งแค่นี้มันน้อยครับนี่ น้อยแล้วนี่ ครับเดี๋ยวเราต้องเทแป้งลงไปอีกครับเดี๋ยวไก่ลงไปก่อน แล้วก็เทแป้งผมลงไป นี่ เห็นไหมครับ นี่ถ้าแป้งน้อยเนี่ยมันจะคลุกยากมากเลยนี่แล้วมือเรามันจะไปติดไอ้นี่ก่อน ติดไอ้น้ำที่มันติดไก่มานี่ นี่ครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเทแป้งลงไป ให้มันท่วมเลยนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ
ใช้แป้งสาลียี่ห้ออะไรนายหัว
นี่เลยครับ จริงๆแล้วแป้งสาลีมันมีหลายยี่ห้อจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ มันมียี่ห้อว่าวแล้วก็ดาวฟ้าแล้วก็ตาหมี
หมึกดำ
หมึกดำ แล้วก็อะไรอีกอันนึง จำชื่อไม่ได้
ใช้ได้หมดแหละที่เป็นแป้งสาลี
ใช้ได้หมด ครับ เอามาดูวิธีคลุก นี่เห็นไหมแป้งมันเยอะมันก็จะ คลุกเคล้าง่ายเห็นไหม เห็นไหม คลุกแล้วก็ขยำหน่อยนะครับขยำมือนิดๆขยำนี่ขยำไปขยำมาแบบนี้ดูมือดูมือนี่ ทำเร็วๆครับผม ขั้นตอนนี้ทำเร็วๆ ก่อนที่เราจะเอาลงเตา นี่ คลุกไปขยำไปคลุกไปขยำไป ถ้าแป้งมันเยอะเนี่ยมันจะนุ่มมือนะครับวิธีเวลาเราคลุกแป้ง เอาจนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันแป้งมันติดไก่ทุกชิ้นแล้ว นี่เห็นไหมครับพอแล้ว ทีนี้เราก็มาจับสะบัดฝุ่นออก นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ครับเห็นไหม เห็นไหม พอทอดแล้วมันก็จะฟูขึ้นแป้งมันก็จะกรอบขึ้นเห็นไหมครับ ก็เอาไปลงกระทะเลยนะครับ ลงเตาได้เลย นี่นะครับแล้วเวลาทอดนี่น้ำมันต้องเดือดประมาณนี้นะครับ160องศาเห็นไหมครับ นี่ ความร้อน160องศาน้ำมันเดือดประมาณนี้ครับผมนี่แล้วมาดูวิธีผมจะทอดแบบใหม่ผมจะสะบัดแป้งแบบใหม่นะครับผมใช้ตะแกรงตรงนี้เลย นี่เลย ใช้ตะแกรงสะบัดเอาเลย รวดเร็วง่ายดี นะครับ ผมไปเจอคลิปหนึ่งในของต่างประเทศ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ เขย่าอย่างนี้เลยนะครับ พอแล้วเห็นไหมครับ นี่ แล้วก็เอาลงกระทะได้เลยนะครับ สะดวกสบายดีนะครับ ลงไปเลย ง่ายๆนะครับผม วิธีทอดไม่ได้ยากเลยนะครับ ใช้เวลาทอด 10 นาทีครับกับความร้อน 160 องศานะครับ อุณหภูมินะครับ 160 องศา นี่นะครับ พอลง ชิ้นสุดท้ายแล้วก็จับเวลาเลย 10 นาทีนะครับ ครับหลังจากได้10ก็ครบเวลาแล้วครับ 10 นาทีนะครับ ด้วยความร้อน 160 องศานะครับ ต้องรักษาอุณหภูมินะครับ เวลาทอดต้องสังเกตที่น้ำมันเดือดนะครับ รักษาอุณหภูมิให้มันคงที่ อย่างนี้นะครับผม พอได้สัก 5 นาทีครึ่งทางของ 10 นาทีก็มาเขย่านะครับ ผมไม่ให้ไก่มันติดกันนะครับ แล้วพอครบ 10 นาทีแล้วเรามาดูนะครับเอาไก่ขึ้นนะครับ มาดูแป้งที่มันเกาะไก่นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำตามคลิปที่ผมสอนดูนะครับมาดูครับจากกล้องเข้าซูมใกล้ๆเลย นี่นะครับเกล็ดแป้งมันก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับ แป้งก็ติดประมาณนี้นะครับ ผมกำลังพอดีนะครับผมครับถ้าเกิดติดไปมันก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ลองไปทำดูนะครับผมนะครับ ลองไปปรับดูนะครับ ผมไปทำตามที่ผมบอกดูนะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ครับทอดเสร็จแล้วนะครับ เอาก็มาผึ่งพัดลมครับผมทอดเสร็จแล้วผึ่งพัดลมเพื่อไล่ความร้อนออกนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บลงกล่อง นะครับ เนี่ย นะครับ พอทอด ร้อนๆนี่กินร้อนๆนี่อร่อยมากนะครับ แป้งมันจะไม่หลุดออกจากเนื้อไก่นะครับ ถ้าอุณหภูมิมันได้นะครับ ผมกินร้อนๆนี่อร่อยมาก มันจะฉ่ำๆข้างในครับผมมันจะนุ่มๆข้างในครับ ไก่พวกนี้มันจะไม่แห้งข้างในนะครับ มันจะ นุ่มๆข้างในฉ่ำๆข้างในนะครับ ถ้าเกิดเราทอดนานเกินไปแล้วก็ไฟแรงเกินไป เนื้อไก่มันจะแห้ง มันจะไม่นุ่มครับ นี่ครับ วันนี้เจอกันอยู่ตลาด อำเภอละหานทรายครับ หน้าที่ว่าการอำเภอละหานทรายครับผม